สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แห่ยินดี เชฟสาวระดับประเทศลั่นระฆังวิวาห์แล้ว ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา สำหรับเชฟคนสวยอย่างเป่าเป้มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ 2020 ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม เชฟเป่าเป้ได้ควงแฟนหนุ่มลั่นระฆังวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากครอบครัวของทั้งสองฝ่ายและเพื่อนๆ รวมไปถึงแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีผ่านอินสตาแกรมด้วย ทีมงานข่าวดาราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ